ในมุมมองของสามเณรเอง ความประทับใจในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนี้ ก็คงเกิดจากที่ได้เห็นพระราชกรณียกิจและพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงมีต่อ พระพุทธศาสนาและประชาชนชาวไทย ทรงสืบสานบทบาทของการเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภก โดยที่พระองค์ ทรงสนับสนุน และอุปถัมภ์ ภัตตาหารและสิ่งอื่นๆอีกมากมายถวายแด่พระภิกษุสามเณรในวัดมูลีโลกยาราม การบูรณะวัดวาอารามตลอดถึงส่งเสริม การศึกษาในพระพุทธศาสนาซึ่งทำให้สามเณรเองเห็นถึงความสำคัญที่พระองค์ ทรงให้กับ ชาติศาสนาค่ะ
สิ่งที่สามเณรประทับใจในในในหลวง รัชกาลที่สิบก็คือ ในด้านพระจริยาวัตรที่งดงามครับ รู้สึกประทับใจในการปฏิบัติหน้าที่และความเป็นผู้นำอย่างมีคุณธรรมของพระองค์ครับ รู้ว่าพระองค์ สนับสนุนด้านการศึกษาพระเณรอย่างมากครับ
การที่พระองค์ทรงส่งเสริมพระพุทธศาสนา ที่สามเณรจะตอบแทนได้ก็คงมีแต่การเรียนพระบาลี เพื่อที่จะสืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ไปตลอดจนกว่าพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปท่านจะอุบัติขึ้นนะครับ เพื่อให้โลกของเรานั้นอยู่สงบสุขและเปี่ยมด้วยธรรมครับ